สดุดีก้องฟ้าพระราชาและจอมราชัน ทรงเปี่ยมพระปรีชาชาญ สมดังขัตติยะไทย ปวงพสกนิกร ถวายพระพรเทิดไทย ในหลวงของคนไทย องค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สดุดีก้องฟ้าพระราชาและจอมรา
เนื่องในอภิลักขิตสมัย วันฉัตรมงคล ที่เวียนมาบรรจบครบรอบในวันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 นับแต่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ เป็นพระมหากษัตริย์แห่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ ปวงข้าพระพุทธเจ้าต่างประจักษ์ในพระมหากรุณาธิคุณแห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่ทรงพระเมตตาทำนุบำรุงไพร่ฟ้าข้าแผ่นดิน